บอนสีสีไม่สวยเลยจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพบกับแม่หมกเช่นเคยนะคะกับช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel มาเดินชมบอนสีของแม่หมกกันจ้าแม่หมกไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะเพื่อนๆปล่อยบอนสีทิ้งไว้โหยน่าสงสารมากเลยหน้าดินแห้งนะคะ นี่เกือบทุกต้นเลยจ้า แห้งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ดูอุปกรณ์ของเรานะคะวันนี้แม่หมกก็เตรียมน้ำไว้อย่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเพราะบอนสีของเราต้องการฟื้นฟูนะคะ ห่างหายน้ำไปหลายวันเป็นอาทิตย์เลยค่ะแม่หมกไป ต่างจังหวัดมานะคะ เตรียมน้ำไปเลยสิบลิตรนะคะเราก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปเลย อันนี้หนึ่งขวดนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยครึ่งขวดค่ะต้องการความสดชื่นอย่างมากเลยนะคะบำรุงด้วยสูตรนี้ ให้บอนสีของเราฟื้นฟูหลัง จากที่เหี่ยวเฉานะคะใส่ผงชูรสค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลยจ้าสองช้อนโต๊ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะนี่เลยน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆแม่หมกก็ได้มาจากการที่เราหุงข้าวล้างข้าวนะคะมีประโยชน์กับ บอนสีของเรามากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะประมาณหนึ่งลิตรนะคะแม่หมกก็เทใส่ไปเลยนี่น้ำซาวข้าว เทผสมไปเลยนะคะ ผสมเครื่องดื่มชูกำลังโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะเพิ่มความสดชื่นแข็งแรงให้กับบอนสีของเรานะคะน้ำซาวข้าวสามอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆคนส่วนผสม ผงชูรสให้ละลายเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราไปลดให้ชุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ นำไปลดบอนสี ฟื้นฟูหลังจากที่เหี่ยวเฉานะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ไปเลย มาลดกันเลยค่ะเพื่อนๆอุ้ยน่าสงสารมากเลยเหี่ยวเฉาเลยค่ะเพื่อนๆต้นเล็กต้นน้อยกำลังสวยน่ารักเลยนะคะนี่ ลดไปเลยจ้าหนึ่งรอบ ลดให้ชุ่มไปเลยจ้า ลดให้เปียกๆชุ่มๆเลยนะคะ หน้าดินแห้งแห้งอย่างมากค่ะเพื่อนๆไม่ได้แห้งธรรมดานะคะ บอนสีก็จะเริ่มเหี่ยวแล้ว อ้าวเพื่อนๆท่านผู้ชมนะคะเราลดไปแล้วรอบนึงนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะเริ่มชุ่มแล้วนะคะ อ้าวเราก็จะมาลดอีกรอบที่สองให้ชุ่มให้แฉะไปเลย เราลดรอบแรกนะคะรากยังไม่ชุ่มยังไม่ถึงข้างล่างค่ะเพื่อนๆนี่ใส่ไปเลย ฟื้นฟูด้วยสูตรนี้นะคะ ใครมีปัญหาเหมือนอย่างเช่นแม่หมกนะคะทำเลยค่ะเพื่อนๆลดด้วยสูตรนี้นะคะทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆสามวันติดกันเลยนะคะ บอนสีของเราก็จะกลับมาสวยงามปิ๊งปังเหมือนเดิม นี่เลยจ้ะโอ้ยเหี่ยวแห้งน่าสงสารมากเลย กลับมาเห็นตกใจเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆลมแรงหน้าหนาวจะมาเยือนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราต้องหมั่นตรวจสอบดูแลบอนสีของเราน้ำแห้ง เดี๋ยวหลังจากที่แม่หมก ลดให้ชุ่มแล้วนะคะสักสองสามวันติดกันใช้สูตรนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหาจานรอง จานรองน้ำให้ชุ่มฉ่ำตลอดเวลานะคะ สองรอบสามรอบลดไปเลยค่ะเพื่อนๆทุกวันนะคะสูตรนี้ใช้ไปเลยสามวันติดกัน ใครมีปัญหา ใช้สูตรนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ด้านนี้ เหี่ยวแห้งอยู่เลย ด้านนี้นะคะสดชื่น นี่ด้านนี้ใช้จานรองน้ำนะคะน้องก็ยังสดชื่นอยู่ค่ะเพื่อนๆสวยอยู่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะใครมีปัญหาเกี่ยวกับบอนสีทิ้งใบเหี่ยวเฉานะคะ ไม่ได้รดน้ำหลายวัน ใช้สูตรนี้ ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ